คลิปนี้เหมาะสมกับผู้ชมอายุ สิบแปด ปีขึ้นไป เพราะเนื้อหาค่อนข้างดิบเถื่อน ดูแล้วระวังหำแป๊ดกันด้วยนะฮะ
ไปชีเล็กหลดไผ่ก่อนนี่คือเป็นแนวนี้ก่อนนี่
รถน้องกู
อ๋อ
มันจะหาแต่งมันหลดเสียงดังแล้วมันไปหลอกอันวิทย์อยู่ในบ้านเยอะนี่
อ๋อ โอ้เด็กน้อยของมือนี่เป็นแนวนี้เนาะ
กูก็อยากว่าอยู่
โอ้
กูจะไม่ยัง
กูอยู่แต่หน้ากูก็บ่เห็นจักเทื่อดิ ไป ไปหาเห็นแนวกินให้เด็กน้อยกินวะ
ไปกับไปเลย
เด็กน้อยน้อยๆสำนี้กูว่านี่เออกูว่าเด็กน้อยเนี่ยเขาได้กินฝีมือกูนี่กูว่าเขาได้เป็นคนดีบันใหญ่มา
ซ้ำนี้ แม่นดิกลัว
กูว่าเสียงแห่งนี้ด็อกเตอร์
หืม
เฮ้ย
มึงว่าเหตุยังไงนี่
มึงเห็ดเพียงเดี๋ยวนี้
โอ้กำลังฟินนี่นะเฮียเบียง
ไปหาเห็ดแนวกินให้น้อยกินให้มันเปลี่ยนความคิด
เอา
เออ
มึงเบิ่งเพียงอันนี้
กำลังโป้อยู่กำลังฟินนี่นี่
โอ้ยบักอันนี้ไปไปไปลุกลุกโอ้ย
สู้ดิเนาะคัดอารมณ์กูอีหลี
กำลังฟินนี่นี่
ไปไปหาหาหา คือเดี๋ยวคือเอาเถอะมือนี่วะตัวยามผุน
ว่าอยู่ฮ้อนจ้ะวะ
เออบอกแล้วมึงให้กูแบกไก่มาเพียงก่อนนี่เจ๊
แม่น
ฮะ กะมาหาเห็ดไก่ เค เอฟ ซี เด็กน้อยกินดิซะ
ฮะ เค เอฟ ซี
เออบริตั้มได้ได้กินดิ
มึ งน่าไปเหตุใจ
มาหาโรงเรียนนี่เลย ไก่กับไก่เมื่อยกับเมื่อยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยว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 
ย่างเมื่อยเลย
เฮ้ย
ดี
ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กว่ะ
พอดีเลย
นี่ดี เฮ้ยเขาเห็ดไก่ เค เอฟ ซี เลยพัฒนาเด็กหน่อยเลยยังไงเร็ว
แมน
ไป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 เจอแล้วโอ้ยย่างมาเดดกระเดียด
แมนกูก็ว่าอยู่
เมื่อยก็เมื่อยกู
ว่าเต็มเลยวะ เฮ้ยโจ กูได้เห็ดไก่ เค เอฟ ซี กินเด้ออย่าเสียงดังอย่าเสียงดัง เงียบเงียบ บ้า เฮ้ยด็อกเตอร์ขี้เล็กไปเอาไก่มา ไปเถอะแม่ ปาด มากูอยู่ที่ ก็มันได้แทงอยู่นี่ อืมว่าล้นหัวหน้า ดึงขึ้นมาด็อกเตอร์ ปาด โอ้ย เฮ้ยกระเทียมป่น มา โอ้ย
เอายังอีกนี่
พริกไทยป่นมาขี้เล็ก เอา วัดอยู่บ่วะ
ครึ่ง
อืมเอาอย่างอีก เอาอย่างอีกเกลือมา กี่ท่าดิ ออกไป
กูก็อยาก
เฮ้ยผมกับพี่ก้ามา
โอ้
ล้นไก่ อืมเฮ้ย เหี่ยไปเลย เหี่ยอะไรเลย มาวัดหรือเปล่าเนี่ย
ตูดมัน
แน่แล้วแน่แล้ว
ใช้อารมณ์รุนแรง
โต๊ะไปตา หนึ่งสอง ขี้เล็กเอาหมอมาด็อกเตอร์ไปเอาแป้ง โอ้ ซอยมึง เป็นอะไรคือหุบที่หุบพ้นกันแถวก็เดี๋ยวนี้เฮานี่นะ โอ้ เล็กเอาสามมาเนี่ย เฮ้ยเอานมมาเนี่ย เฮ้ยขี้เล็กเอาไข่มาน้ำ ใหญ่นะเป็นตาเสียบเหรอ ต่อไข่ซอยกันสู้ ไป พอละมั้ง อีเล็กแนวคนมา เฮ้ยตั้งกระทะ เฮ้ยด็อกเตอร์ไปซอยมันเนี่ย กองหนึ่งหนีไปดิสูนะ โอ้ย ขี้เล็กเป็นไฟไหมเนี่ย ขี้เล็ก ว้าบักอันโอ้ยเนาะ ก่อนเลย มื้อนี้เด็กน้อยต้องแซ่บแน่นอนอุตส่าห์ย่างตากแดดมาปานนี้บ่แซ่บก็บ่จักแนวเบาแล้ว เฮ้อแซ่บ แซ่บ ครับ โอ้ยเรื่องแล้ววะ เอ้ย ว้า เก็บปลาที่บ่แซ่บเกิดจักว่าแนวเว้าเด้อแดดก็แดดร้อนก็ร้อน นี่นะคนมันจิตใจดีคือหน้าตา เฮ็ดไป เกิดชาติหน้าชั้นใดได้เกิดเป็นเจ้าเป็นนายเศรษฐีร้อยล้านหมื่นล้านนำเขาโลดเด้อแบบนี้ก็ได้ ฟ้าดินยังบ่เห็นใจอยู่ก็บ่จักแนวเว้าแหละ เฮ็ดดีปานนี้ ให้พี่ จี้ได้บ่ เนาะน้องน้องไก่ น้องไก่บ่แม่นน้องไก่น้องไก่ กูเว้ากับไผไล่ไปกูก็ได้ โอ้ ดีแล้ว คราบเลยวะคราบเลยวะ อืมภูมิใจเด้อเฮียนหนังสือต้องเก่งถ้าได้กินอันนี้เข้าไปแล้วเขาสิบ่โดดเรียนเพราะว่าเขานักพุงเขาไว้เขาสิปีนกำแพงบ่ได้คือรุ่นกูรุ่นกูมันบ่ได้มีแบบนี้ให้กิน
อืม อนุบาลเขากระโดดเฮียนอยู่นี่
จักแล้วของเฮากระโดดอยู่แล้ววะ
เอ้า บ่ดิ
โดดเสือกเนาะ
อืม
กับโดดยางนี่เนาะเออกูลืมกูลืมกูลืม
แม่บักลูกแก้ว ว้าย
โอ้ยเอาไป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 
โอซาโป
ออกดิ
แต่มันจะใช้มือกู
เอ้ย โอ้ แดดขนาดวะเพื่อเด็กน้อยนี่อดเอาเสียบล้างเบิดแล้ว โฆษณายาเด้อ เขานี่แดดแสบเบิดแล้วขี้กากกินเต็มหลังแล้วอย่าเอาดังคนหูจักว่ามีขี้กาก เอ้ยเอาวะเอ้ย
ผมผมแทงเต็งต่ำหาทิพ
ฮะฮะบ่แม่น
โอ้ย หอย
ซอยๆกันไปเลยจังหวะนี้
ค่ะ โอ้ยให้ไอ้แหม่มด้วยลืม เร็วๆยาย
ตัวยังมาถ่ายกันได้เฮอ กันเอาลายได้
เอารถครับเอาถุงมาใส่เลยครับ
มา
เป็นยังไงครับเชฟแบงค์ครับวันนี้รู้สึกยังไงครับโอ้ไก่โลหมดแล้วฮะเชฟ
โอ้ย โล มันโลครับโอ้ยมื้อนี้ก็จักเดดจักเอาแต่ว่า เฮ็ดให้เด็กน้อยครับเพื่อเด็กน้อยเขาเจ้าส่งหิวนะเขาเจ้านอนผมตื่นนะเขาเจ้าฝันมา เค เอฟ ซี เค เอฟ ซี นะบ่จักเขาทางไปทางมา วันนี้มาเฮ็ดให้กินฮอนโรงเรียนเลยครับ เนาะ อดเอาแดดก็อดเอาดำนาแดดกว่านี้กินนี่เด็กน้อยบ่กินไม่แส
ไต บ่กินไต
นี่นี่
ใครอยากให้เชฟแบงค์ไปทำอาหารให้ที่โรงเรียนไหนก็เม้นมานะครับ ใช่ไหมฮะด็อกเตอร์
ใช่เจ้า
ไม่เป็นแค่นี้
ช่วงหลังนี่เราจะไปหาแจกอย่างเดียวเนาะ
ใช่ครับผมเราจะไปแจกอย่างเดียวเราจะทำบุญทำบุญให้เด็กน้อยกินอ่า
แซ่บ
ก่อนเด็กน้อยจะกินนะต้องให้ครูชิมก่อน
ต้องให้สู้ อันนี้ก็เพื่อนผมสมัยเรียนนี่อ่าซิมซิมดูซิมดูซิมดูแล้วก็กลับ
เดี๋ยวชิมดูนะ
อาซิมเบิง
เลย
อืมอร่อยมากครับ
อืม
สุดยอดฝีมือเชฟแบงค์สุดยอดนะครับ
ได้ไม่ได้ครับ
ได้
เอา
เอาเยอะ เดี๋ยวได้ถ่ายรูป
ไม่อ้วน
หันหน้าออกมานะคะ
เจอเชฟแบงค์แล้ว
หันหน้าออกมา
มาพี่เร็วนี่มายืนนี่เร็ว
ไปไปเร็วๆแดดขนาด
เดี๋ยวเพื่อบ่ยืนบ่ได้กินไก่นี่ไก่ เค เอฟ ซีโป้ยกโป้ก่อน
ไปไป
เดี๋ยวยกยิ้มพร้อมนี่ยิ้มพร้อมเฮาบ่ยิ้มกูหักคะแนนเด้อ
เออ ยิ้มยิ้ม
หายแล้ว
โอ้ยบ่ได้ไปเสียดอกกลัวแล้ว กลัวแล้ว มื้อนี้มื้อนี้ผมก็ดีใจหลายครับที่ได้มาเห็นอันแนวกินให้เด็กน้อยกินครับกับปลาบปลื้มปิติ ในหมักหัวใจอยู่ว่า อย่างน้อยๆก็เป็นคนชั่วมา อย่างดีก็ได้มาเห็นความดีอยู่ครับ ชั่วก็มีดีก็หลายแต่ก็อย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามกด นี่ในเด้อครับ สำหรับมื้อนี้ก็บ่มีเพียงหลายครับ bye bye ได้ครับได้แห้งบ่หลายครับมื้อนี้มันมีความสุขในหมักหัวใจครับ
อร่อยไหมครับ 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 อร่อยค่ะ อร่อยไหมครับ อร่อยมากไหม อร่อยมากเลย ฝีมือใคร
เยอะเลยอ่ะเชฟแบงค์
อืม
ขอบคุณ
ครับ
ทีมงานเชฟแบงค์เด้อค่ะเด้อที่มาทำอาหารแล้วก็ขนมให้เด็กๆกิน แล้วก็ให้เจริญในหน้าที่การงานให้ร่ำรวยร่ำรวยนะคะ
ครับ
โอ๊ยเอาชิมกันนะ
สาธุครับ
อู้อร่อยจังเลย อย่าลืมนะคะ กดไลค์กดแชร์ร่ำรวยร่ำรวยนะคะ เชฟแบงค์นะคะอย่าลืมนะคะ
มีแห้งในหมาหัวใจกะเห็ดไปโลดครับแดดก็อดเอาฮ้อนก็อดเอาคะแนนหมู่กองซองสั้นคนในประเทศไทยได้กินมีความสุขเขาว่าสยามมันเป็นเมืองยิ้มมื้อนี้ก็เห็นเด็กน้อยยิ้มแล้วหักขี้มูกอยากย่อยยักหน่อยผมก็อดเอาครับคะแนนเขายิ้มผมก็มีแห้งแล้วครับมือเลี้ยงนี่ฟันดีแน่นอนครับหักคันฟันดีกว่านี้ถ้าได้สามตัวตรงอีหลีครับเอออีอีหลีแล้วเบิดอันเบาแล้ว